100ร้อยคำถามทำบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านๆนะครัคำถามที่8กระเบื้องยางเนี่ยหมอที่ปูกับห้องแบบไหนนะกระเบื้องยางเนี่ยมีหลกัลกๆคือ2ประเภทเป็นประเภทแผ่นบางเนี่ยครับทากาวปิดพื้นได้เลยและประเภทที่2เนี่ยเป็นแบบคลิปบล็อก จะหนาขึ้นมาหน่อยนะคุณสมบัติของ2ประเภทเนี่ยก็จะใช้แตกต่างกันถ้าเป็นแบบที่ทากาวเนี่ยมันก็จะบางมากโดยที่แกะแผน่นแล้วทากาวแล้วก็ติดกับพื้นได้เลยครับเราต้องปรับพื้นให้เรียบสนิทก่อนไม่ฉชนนั้นเนี่ยครับมันจะมีคลื่นแต่อีกแบบหนึง่งแบบคลิปล็อกเนี่ยครับมันก็จะเอาคลิปมาต่อกันได้เลยแบบนี้ก็ต้องทากาวเหมือนกันนะครับไม่งั้นเนี่ยฮะเวลาเดินไปหรือเวลากระเบื้องมันขยายตัวเนี่ยมันจะเกิด ความโปร่งที่กระเบื้องเนี่ยครับแล้วมันก็จะทาให้กระเบื้องเรียวยบได้แต่ข้อดีของกระเบื้องยางเนี่ยครับคือราคามันถูกมันถูกกว่าเอนจิเนียริ่งหูดสามารถเอามาปูได้ในหลายๆสภาพผิวเพราะว่ากระเบื้องยางเนี่ยมีความทนมากๆเลยของเนี่ยตกลงไปกระแทกเนี่ยมันก็จะขีดข่วนเนี่ยมันจะน้อยมากและเดี๋ยวนี้ครับกระเบื้องยางเนี่ยเขาก็ทําลายไม้ออกมาสวยๆมากเลยบางทีเนี่ยเนื้อสัมผัสเนี่ยมันแทบจะใกล้เคียงกับความเป็นไม้เลยแต่เราก็จะสัมผัสได้รู้สึกนิดๆนะฮะว่ามันไม่ใช่ไม้จริงๆไปททีีี่่มมมมััันนนนจจะะะใหห้้คคววาาเเเย็็พกกรบู ื้นที่ต้องใช้ง,งานหนักนิดนึงเราไปปรับใช้ดูครับว่าเราจะเอากระเบื้องยางไปปูกับห้องแบบไหนครับถ้าเป็นห้องทํางานร้านกาแฟพวกนี้ครับใช้กระเบื้องยางได้เหมาะสมเลยแต่ถ้าเป็นห้องนอนหรือห้องครัวนะับคิดนิดนึงครับว่ากระเบื้องยางเนี่ยมันจะเหมาะกับรไตล์ของเราหรือเปล่าครับลองไปปรับใช้กันดูครับ